แม่พระ นี่น้ำใจที่ต้องใช้ คำนี้เราคิดมาหลายวันแล้ว เหตุเนื่องมาจากพระรุ่นน้องจากชลบุรี ซึ่งเคยจำพรรษาอยู่ด้วยกัน กับเราที่วัดดอย เมื่อราว 30 ปีที่ผ่านมา ได้พาพระพาญาติโยมคนวัด มาเยี่ยมเราเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ดังนั้นเมื่อวานนี้เราจึงได้ตัดสินใจด่วนไปเยี่ยมท่านคืนบ้าง เพื่อจะได้หมดหนี้ที่ค้างคาใจเสียที ก็มันเสียวๆอยู่นะ กลัวหนี้ที่ค้างอยู่ในใจเรา แล้วเกิดตายขึ้นมาเสีย ก่อนที่จะได้ใช้หนี้น้ำใจท่าน กลัวจะต้องไปเกิดเป็นหมาเป็นแมว ที่วัดของท่าน เพราะจิตมันผูกหนี้เอาไว้นั่นเอง แต่เมื่อไหนๆได้ไปถึงชลบุรีแล้ว เราก็เลยไปเยี่ยมแม่เพื่อน นจรุ่นเดียวกันที่สัตหีบเสียเลย ก็สนิทกับเพื่อนคนนี้มาตั้งแต่จบ มาทำงานที่โรงเรียนการบินใหม่ๆด้วยกัน ก่อนไปถึงบ้านโยมแม่เพื่อน ซึ่งอยู่กับพี่สาวเพื่อน เราได้โทรไปแจ้งเพื่อนที่เป็นลูกชาย อยู่ที่สระแก้วและไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมแม่ เจ้าเพื่อนก็บอกกับเราว่า อยากไปเยี่ยมแม่เหมือนกัน เราก็เลยเกทับเพื่อนไปว่า ลูกแท้ๆไม่ไปเยี่ยมแม่ เดี๋ยวลูกบุญธรรมคนนี้จะไปเยี่ยมเอง เราไปถึงบ้านโยมแม่ ก็เกือบ4 โมงเย็นเข้าไปแล้ว เห็นโยมแม่นั่งคอยอยู่ด้วยใจจดจ่อ เพราะแจ้งไปก่อนล่วงหน้า เราได้อยู่สนทนากับโยมแม่ สักครึ่งชั่วโมงก็ต้องรีบ ลากลับเพราะอยู่ไกล เมื่อได้เห็นและสนทนากับโยมแม่แล้ว เรานี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโยมแม่ จะแข็งแรงนั่งกับพื้นได้ในวัย 97 ปี แถมพูดจาฉะฉานและมีสติดีเยี่ยม โยมแม่บอกว่ายังไปวัด รักษาศีล8ทุกวันพระอยู่ ซึ่งปกติก็รักษาศีล5มาตลอดชีวิตอยู่แล้ว เมื่อเราได้ฟังที่โยมแม่พูดดังนั้น เราจึงไม่สงสัยเลยว่าทำไมโยมแม่จึงมีหน้าตาผ่องใส เหมือนคนที่เพิ่งเริ่มแก่เอง นี่แหละหนอใจที่ฝ่ายบุญฝ่ายศีลฝ่ายธรรม ทุกอย่างจึงออกมางาม ไม่มีที่ติเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ ก่อนกลับเราได้บอกให้หลานชายไปกราบลาแม่ใกล้ๆ เพราะท่านก็เหมือนพระองค์หนึ่งนะ เราย้อนมาคิดถึงเพื่อน ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของโยมแม่ ก็เมื่อลูกชายได้แบบอย่าง อันงามขนาดนี้แล้ว ถ้าเจ้าเพื่อนไม่เดินตามอย่างแม่ ก็ให้ไปเกิดเป็นไก่ไอ้โต้งซะ เพราะไก่ไอ้โต้งมันชอบขันว่า อยู่ไปก็รกโลก วัดพระธาตุโพธิ์ทอง 17 พฤศจิกายน 68